สวัสดีครับ ผมเคยเห็นคนถามเข้ามาเป็นระยะนะว่าเฉียวฟงเนี่ยจะสู้กับวิชายันเป็นตายของสำนักสราญรมย์ได้หรือเปล่า แต่ถ้าเขาโดนเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไง จะแก้เองได้ไหม และจะลงไปดิ้นหรือเปล่า หรือบางคนถามว่าวิชาฝ่ามือพิชิตมังกรสู้กับวิชายันเป็นตายได้หรือเปล่า ที่มีคนถามแบบนี้มาเป็นระยะ น่าจะเป็นเพราะว่าวิชาเนี้ยมันทำให้คนที่โดนเนี่ยแทบจะต้องตกเป็นทาส แล้วเรานึกภาพไม่ออกว่าคนอย่างเฉียวฟงเนี่ยจะยอมเป็นทาสคนอื่นได้ยังไง คนอย่างเขาเนี่ยจะลงไปชักดิ้นชักงอได้ยังไง ก็เลยสงสัยกันนะว่าเฉียวฟงเจอวิชานี้จะสู้ได้ไหม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ ก่อนอื่นต้องเข้าใจลักษณะของวิชายันเป็นตายก่อน มันก็ถือว่าเป็นวิชาในการใช้พิษประเภทหนึ่ง ข้อดีก็คือพิษเนี่ยมันแก้ยากมากๆ คือต้องให้คนที่ลงมือเนี่ยเป็นคนแก้ เพราะว่าการใช้แต่ละครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกัน วิธีแก้ก็จะต่างกันไป หรืออย่างน้อยก็ต้องเป็นคนที่รู้จักวิชาแก้ ซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่คน ส่วนการออกฤทธิ์ของพิษเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆ มันทรมานมากสามารถเอาไว้ใช้บังคับคนได้ดี แถมยังมียาให้กินบรรเทาอาการด้วย ก็ทำให้คนที่โดนเข้าไปเนี่ยจะต้องมาขอรับยา ดังนั้นก็จะต้องทำตามคำสั่ง แต่ปัญหาคือการใช้ออก มันจะต้องดีดไอ้ยันเป็นตายเนี่ยไปที่ศัตรู นั่นแปลว่าเราจะต้องยืนอยู่ในระยะที่ไม่ห่างเกินไป ถ้าเทียบกับการใช้พิษในรูปแบบอื่นๆเนี่ย เช่นการใช้ควันพิษใช้หมอกพิษอะไรพวกนี้ ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะอยู่ในระยะไกลได้ และพิษหลายประเภทเนี่ยใช้ได้โดยที่แบบเหยื่อไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็นวิชาอาวุธลับซะมากกว่า และผมว่ามันมีขั้นตอนการใช้ที่แบบเยอะกว่าอาวุธลับทั่วไป เพราะว่ามันจะต้องหาน้ำแล้วก็เอามากลั่นเป็นน้ำแข็งใช่ไหม แล้วค่อยซัดออกไป ซึ่งต้องเล็งให้โดนจุดที่ต้องการด้วยนะ ดังนั้นตอนใช้อ่อนเนี่ยมันก็คือวิชาอาวุธลับชนิดหนึ่งนั่นแหละ และคิดว่าคนอย่างเฉียวฟงเนี่ยจะหลบอาวุธลับได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าหลบไม่ได้นะผมว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นยันเป็นตายหรอก จะเป็นอาวุธลับอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันมีพิษเนี่ย ถ้าโดนเข้าไปที่จุดสำคัญ เฉียวฟงก็ตายอยู่ดี หรือไม่ต้องมีพิษก็ได้ แค่เป็นเข็มสักเล่มหนึ่งเนี่ยซัดไปที่ดวงตาก็ได้แล้ว ดังนั้นประเด็นก็เลยไม่อยู่ที่ตัววิชายันเป็นตาย แต่ว่าอยู่ที่คนใช้คนนั้นน่ะ เขาสามารถจะซัดอาวุธลับให้โดนเฉียวฟงได้หรือเปล่าต่างหาก ซึ่งทั่วทั้งยุทธจักรเนี่ยมันมีวิชาอาวุธลับอยู่มากมาย ถ้าคนอย่างเฉียวฟงไม่สามารถจะหลบอาวุธลับได้ ผมว่าเขาน่าจะตายไปนานแล้วแหละ คือถ้ามีใครสักคนสามารถซัดอาวุธลับโดนเขาได้เนี่ย แปลว่าน่าจะต้องเก่งกว่าเขา หรือว่าอาจจะใช้อุบายใช้ทีเผลออะไรแบบนี้ แต่ถ้าเทียบกับอาวุธลับทั่วไปเนี่ยผมว่ายันเป็นตายเนี่ยน่าจะดูออกได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันจะต้องมีขั้นตอนใช่ไหม มันต้องใช้เวลาแป๊บนึงในการทำให้เป็นน้ำแข็งก่อน แล้วก็ต้องตีออกจากมือ ถ้าเป็นอาวุธลับชนิดอื่นบางทีมันอาจจะซ่อนไว้ในจุดที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ อาจจะซ่อนไว้ในแขนเสื้ออะไรแบบนี้ หรืออย่างตอนที่อาจือเนี่ยนางพ่นเข็มพิษใส่เฉียวฟงในระยะประชิดเนี่ย อันนี้ต้องเอาตามในนิยายนะ คือพ่นจากปาก ซึ่งเป็นอะไรที่แบบคาดคิดไม่ถึงมาก่อน แต่ถ้าใครจะไปดูของเวอร์ชันปี 2021 เนี่ย เขาจะเปลี่ยนเป็นการดีดจากนิ้ว ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าดีดจากนิ้วเนี่ย มีเหรอที่คนอย่างเฉียวฟงจะไม่สังเกตเห็นได้ก่อน แต่ถ้าเป็นอยู่ดีพ่นออกมาจากปากเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบคาดไม่ถึงไง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังทำอะไรเฉียวฟงไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นจะใช้อาวุธลับกับเฉียวฟงได้ ถ้าไม่ใช่ว่าทีเผลอมากๆเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เก่งกว่าเขา ซึ่งผมว่าถ้าจะใช้อาวุธลับไปใช้วิชาอื่นน่าจะดีกว่า ไม่ต้องมาเสียเวลาการเป็นน้ำแข็ง ทีนี้ถ้าถามต่อว่าสมมุติว่าเฉียวฟงโดนเข้าไป ไม่ว่าจะโดนด้วยวิธีอะไรก็ตาม แต่สมมุติว่าโดนอ่ะจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะแก้ไขได้หรือเปล่า แล้วก็จะลงไปดิ้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเรื่อง เราได้แต่มโนกันไปเอง บางคนอาจจะบอกว่าเฉียวฟงเนี่ยมีกำลังภายในเยอะ โดนเข้าไปน่าจะต้านไว้ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนจะใช้ฝ่ามือพิษกับเขา แต่ว่าเขาสามารถใช้กำลังภายในเนี่ยผลักดันพิษย้อนกลับไปใส่ผู้ใช้ได้ แต่ในกรณีของยันเป็นตายเนี่ยผมว่าไม่เหมือนกัน มันไม่น่าจะใช้กำลังภายในดันออกมาได้เอง ขนาดคนที่มีกำลังภายในเยอะกว่าเฉียวฟงนะอย่างซีจุเนี่ย เวลาเขารักษาให้คนอื่น มันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้กำลังภายในดันออกมาเฉยๆนะ มันก็ต้องมีวิธีการด้วย จริงๆอย่าว่าแต่ยันเป็นตายเลย เป็นพิษที่มันร้ายแรงเนี่ยเฉียวฟงก็แก้เองไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่หมอใช่ไหมส่วนการจะใช้กำลังภายในรีดเร้นออกมาเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพิษที่โดนด้วยว่าร้ายแรงแค่ไหน อย่างตอนท้ายๆเรื่องตอนที่อาจือเนี่ยเอาเหล้าพิษมาให้เขากิน เฉียวฟงเนี่ยก็จะใช้กำลังภายในรีดเร้นออกมา แต่ว่าพิษเนี่ยมันร้ายแรงตอนที่โคจรพลังเนี่ยก็เจ็บปวดอย่างรุนแรง ตอนนั้นเขาก็ทรุดลงไปเหมือนกัน ดังนั้นผมว่าถ้าเฉียวฟงโดนยันเป็นตายเข้าไป ก็น่าจะเสร็จเหมือนกันแหละ เขาแก้เองไม่ได้ แล้วพอพิษมาออกฤทธิ์ก็คงต้องลงไปดิ้นเหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าจะซัดให้โดนเฉียวฟงได้ยังไงซะมากกว่า และถึงโดนนะผมว่าเฉียวฟงไม่น่าจะยอมเป็นทาสใครง่ายๆ เขาน่าจะมีวิธีที่จะบีบบังคับให้อีกฝ่ายเนี่ยยอมแก้พิษให้ หรือถ้าแก้ไม่ได้จริงๆเขาน่าจะยอมฆ่าตัวตายมากกว่า สรุปปิดท้ายนะผมว่าถ้าเฉียวฟงเจอศัตรูที่ใช้วิชาเนี้ยมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก คือจะมาดีดอาวุธลับใส่เฉียวฟงซึ่งหน้าแบบนี้แล้วเอาให้โดนตำแหน่งที่ต้องการด้วยนะ ถ้าทำได้แปลว่าคนนั้นน่าจะเก่งกว่าเฉียวฟง และถ้าเก่งกว่าก็ไม่จำเป็นต้องใช้วิชานี้ ใช้วิชาอะไรก็ได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเห็นผมนะ และคุณล่ะคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนช่องด้วย เดี๋ยวคลิปหลังจากนี้ผมจะมีการขึ้นชื่อผู้สนับสนุนไว้ท้ายคลิปนะ มีหลายคนที่ได้มังกรสีทองแล้ว ก็คือสมาชิกที่สนับสนุนมามากกว่า 1 ปี ก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้จบเท่านี้ สวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ